ครับสวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้ก็พอกันคือเก่าช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวกินอันนี้เด้อพี่น้องเด้อไปหาวัตถุดิบมาจากตลาดจ้า อืม หรือว่านั่นถ่ายคลิปกันได้แค่สี่นาทีเด้อ <laughs> นี่ เห็ดขอนจ้ะพี่น้อง เห็ดขอนซื้อมาสองถุงจ้ะ ซื้อมาสองถุงมื้อนี้สิแกงเห็ดขอนจ้ะพี่น้องมาเด้อไผบ่ได้กินข้าวแลง จากบนเห็ดแกงเห็ดขอนนั่นมันพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ผักติ้วจ้อย ผักติ้วหายาก บ่ได้สั่งป้าคนนั้นเอามาให้อุ้ย เนี่ยซะหน่อยซื้อมาสองถุงสี่สิบบาทจ้า
ไผจะจ่ายพันตัว
เห็ดขอนอย่างเห็ดขอนม่วงมั้งพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวให้เบิ่ง มีดอกมัน คืออยากกินเห็ดขอนเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เห็ดขอนม่วงมั้งอ่อนๆอยู่เด้เนี่ยเห็ดขอนม่วงเห็ดขอนขาวนะพี่น้อง เห็ดขอนขาว นั่งกับ
ว่าเขาเขาแทงแท
กสิตัดตีนมันจะพี่น้อง ตัวใดบ่มีขี้ อันนี้ก็ ก็บ่ต้องตัดเนาะ มันก็สะอาดอยู่เด้อแต่พี่น้องเนาะ เออมันก็สะอาดอยู่เด้อพี่น้องงามอยู่เด้ งามอยู่นะงามอยู่นะ
เก็บเสียงไปดูนี่นะ
นี่นี่จ้ะพี่น้อง
คันบอกว่าคนถือป๊อบตั้งแต่นานมันก็จบตั้งนานแหละ
เมนูมื้อนี้แกงเห็ดขอนค่ะพี่น้อง เห็ดขอนบักม่วง
อยู่นี่มัน คลิปเสียงโทรศัพท์กูเลยมีหมดเลย มามันเรื่องยาวไปนี่
พอดี
ว่าจะฆ่า
หอมหอม
โอ้ไป
หอมหอมบ่ได้ไปเก็บกะคือกินนำตลาดนี่แหละพี่น้อง <laughs> ซื้อกินนำตลาดเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นข้าวไปก่อน
เห็นบ่ ดอกงามงามดอกแข็งแข็งเด้อพี่น้องเห็ดขอนหน้าหนาวเนาะ เห็นบ่ ขอนหน้าหนาว อ่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดกันนะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้อง หอมกระเทียมลงจ้า ตามด้วยหมักเผ็ดจ้ะพี่น้องหมักพริกโพดบ้านเฮาจ้า อ้าว ยาว ยาวก่อนนะพี่น้องเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อจึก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  ตำพอหยาบๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง บ่ต้องตำแหลกเด้อจ้า ตำพอหอมๆนี่ล่ะค่ะ
กูเมาเลย กูเมานะกูจะฆ่า
เอาละพี่น้อง ถึงขั้นตอนการเฮ็ดแล้วพี่น้องเอาน้ำใส่ครับพี่น้อง
มันติดท้ายเขาเลย
แกงเห็ดนึ่งไข่ค่ะ ตัวพี่ที่ตามไปเมื่อกี้จ้า
กูโทรไปยังบ่ติดนะ ไปโทษไอ้ตังมันว่าโทรศัพท์ตาย มันว่าโทร โทรศัพท์ตายจะเดือด
ว่านนั่นจะอยากหัว พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปกับผัวหัว
มันว่าโทรศัพท์ตาย
ถ่ายคลิปกินตำข้าวปุ้นอืมนึกว่ากดถ่าย
ไอ้มันโทรศัพท์อีป๊อปมันก็โทรบ่ได้
ผัดกินข้าวปุ้นจนหมดแต่มาเบิ่งเอาบ่ได้กดกล่อง
มันบอกแค่ไป
โอ้พอเราสิตายพี่น้องบ้านเนี่ย อืมเขาจะหัวจะฟ้องมันอยากตายดอก อยากหัวเจ้าของ เอ้า แต่อย่างหนึ่งอะเรื่องอย่างหนึ่งอะบัด สุรส
มากับกูสิยาที่แล้ว มาที่เที่ยงกู
อืม
อยู่ในเที่ยวกูนี่
เดี๋ยวไปล้างเห็ดก็ได้จ้ะพี่น้อง เห็ดโครนเนี่ย ล้างเห็ดโครนแป๊บหนึ่ง
คันว่าก็ว่ากูกูโทษ ไอ้จะไปหูว่ามันไปอื่น
เอาเห็ดลงเลยจ้ะพี่น้อง
ขาดขาด
เห็ด เห็ดโครน มื้อนี้กิน
จะรับมือที่
แกงเห็ดโครนนี่จ้ะพี่น้อง
ฝ่ายหัวเลย แน่เขาเขาวิ่งกูก็บ่หาย หายแล้ว ไปเขาเทนาเทตา
ยุ คั่วกับยุไก่อยู่พี่น้อง
ไปเทนา
อันนี้ซื้อบักสมมาพี่น้องจ้า
เทนาเทตา
สมมาหนึ่งโลค่ะพี่น้องโลสี่สิบบาทซื้อที่ตลาดใกล้ๆนี่เจ็ดสิบก็เรียกว่าซื้อ ก็เลยซื้อเอา เลยจะไปตลาดอีกตลาดหนึ่งสี่สิบบาทเอง อืม
ไอ้จะพาลงว่ามันก็พาแล้ว
สมหน้านี้เป็นนาบักสมเนาะพี่น้องเนาะ นาบักสม ใส่ปลาแดกก่อนจ้ะพี่น้อง
อ่ามันอายมันเนี่ย มันก็เทียอีกให้พุ่มอีกพออีกผู้อีก พอวีอีก
ใช้ละลายมันแซ่บ ปลาแดก
ตอนนี้
ก็เราจะใส่ก็ ตอนท้ายเขาจะใส่ใบผักอีตูด้วยพี่น้องด้วยแกงเห็ดใส่ผักอีตูพี่น้อง
นี่แหละ เราก็ที่มันบึ้ง
แกงแบบ บานๆเฮา
แล้วถ่ายผู้เรื่องมันจะใช่
แกงแบบลาวๆบ้านเราเลยนะคะ กินกับผักข้าวปุ้นไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
กสิกรไทย
มื้อนี้ผัวนางเล่นเกมเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ว่างมาถ่ายคลิปให้ดอก
ไทยพาณิชย์ เขาส่งมาให้ผู้บด
ว่าเพิ่น
เห็นแต่เครื่องโต
เครื่องโตก็เอาตัว เห็นแล้วนะบอก นี่ให้แกงเฮ็ดด้วยค่ะผัวขา
แกงเห็ดบ่คะ
จ้าแกงเห็ดขอนค่ะ
ป๊าดโธ่
แกงเห็ดขอน
แกงเห็ดเพียงเห็ดขอน เห็ดบดบ่
เห็ดขอนขาวเห็ดบดเออบ้านเจ้าเคยเห็ดบด
เห็ดขอนขาวเออ บ่แม่นเห็ดขอนขาวเห็ดขอนเด้เห็ดเห็ดบดเห็ดบดได้เด้อ
แม่นบอก
<laughs>
เดี๋ยวจะเห็ดบดกันเห็ด
เออเห็ดขอนก็เห็ดขอนได้ละเธอ
บักโลดตรงจอกตรงตูนมาอยู่
แม่น
เห็นแล้วกูกูถามมึงเอ้ยเฮ็ดว่า
ใส่ผักอีตูหลายๆจังหอมจังแซ่บ
แมน ใส่หลายๆสดน้ำ
รสน้ำฮ้อน
ผักนางตู่หลายๆ
นางตู นางสาวตูด้วยพี่น้อง
อืม
มันว่าไปเบิ่งเขาสบสบาประเทศก็กินก็ว่า
เออสุดยอดเลย ใส่เข้าไป
เอามันกระเพราวีก็
อืม
ลืมสืบสุรสไปขอสุรสหมู่ก่อน
อ่า ลืมนั่นลืมนี่อยู่เรื่อย
เอามันคือบ่ มันคือบ่เดือดหัว มันคือบ่เดือด
ปลักหลุดปลักขาดเปล่าดึงไปดึงมา
รอนะ กำลังหอมบ่ทั้งได้
ก็ตักน้ำขึ้นมาแตะๆมึงดู
ถ้าหนูจักว่า
แน่ไปแตะจังซั่นอันตราย
กูจะว่ากูจะฝากไปให้แต่เงินหมื่นกว่า
บ่เดือดซั่นบ่
อันนี้ไอ้อ้างว่า คือ
เอาพี่น้อง สิได้กิน
ว่ามันกูใช่ว่าเออกูไม่ใช่ว่าใช่ละจังหวัดของหมอพี่จังหวัดบ่ได้
บ่แม่นสิได้อั่น บ่แม่นสิได้ซื้อหม้อใหม่บ่
เขาเขียน
ผัวเอ๋ย
เห็นอยู่
อ่ะแล้วพี่น้อง เตาไฟฟ้าพัง ได้เทใส่หม้อมาตั้งเตาครับพี่น้องขา โอ้ยสิได้เสียเงินอีกล่ะ สิได้เสียเงินซื้อหม้อกระทะไฟฟ้าล่ะ ใส่มาแปดปีแล้วแต่ หูจักกันพุ่นล่ะพี่น้องหม้อกระทะไฟฟ้าก็ได้หมดอายุขัยมันแล้วเนาะผัวเนาะ
อืม แม่นครับแม่นครับ
เอออุ้ยผัวหอมหอมผัว
สิเปียกบ่นี่
หอมเลยเนาะ
ซีม
อย่าไปย่าน
ชิมมึงดู
ได้กินอายต่อท่านอะไรแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ย่านธุรกิจ
โอเค
โอ้ยแซ่บเด้
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
กูอยู่จะไม่ยาก
หอมเด้หอมเด้ผัว
ครับโอเค ยกยกพอขึ้น
ยังไงพระอีตูมันใส่อยู่ หัวพักคุณตูไหม
มันต้มตุนนะ
ใส่ผักคุณตูก่อนค่ะผัวเอ๋ย
อ่าใส่เข้าไปเลยค่ะ
เออโบราณ
บ่เห็นห้องกัน
อืม
เขาผูก
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมันมืดอะมื้อนี้
เห็ดหุงอยู่ดอก
อืม เป็นจังไดอะ หม้อกระทะไฟฟ้าตายแล้วเนาะ
ครับ
หอมหอมแซ่บๆน้ำกัน
อ้าว ใส่เข้าไป
โอ้ยแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
ก็ก็กรณีมันเห็นแหละ
แซ่บแล้วเนาะ
หอมมันจะแซ่บอีหลีเด้
ก็ให้เขาคุยกัน ก็มันใช่ละ
โอเคไป
เพราะว่ากู้ก็ มันก็จะหายนิดหน่อย
ซีมซีมอีกรอบ ซีมเพื่อความแน่ใจ ว่า อะไร
โย่เขาก็จะหา ใช่ก็ ปีชูนพุติ
เอา
ที่น่าจะตาย
ไปแล้วเด้อ โอ้ยหมดเต็มพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย
โอ้แดงห่วยเลย
มันที่ได้เพียง
อ่าล่ะพี่น้องนี่
ได้เวลา
ต้องงอบ่ต้องงอกระทะ
เทเลยจู้ว้าวโอ้
โอ้
หอมห่วย
หอมห่วยๆค่ะมาเด้อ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  เสียงดังๆงูสิกินน้ำ
อืม
คนนี้ไข่ออกพี่น้อง
กก กกหัวเชียงไข่ด้วยนะ
ไข่ไข่
เบิดกกเลยอ๋อเอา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 
จะแสบที่พี่น้อง
ถ้าแสบก็ กินเลยค่ะ
ยกพี่
อื
นี่
ม
พี่เข่ามาแล้ว ไปมาพี่มา
เอาเลย อ่ะมามาสบายดี เอาสบายดีกลางคลิปกันแล้วกัน
มาได้กับพี่น้อง
หากเห็นเนาะ อืม
ข้าวเหนียวกับหอมๆนี่ละ โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
ยุบสอน ขา
แกงเห็ด
แกงเห็ดพี่น้อง อุ้ยห่อนระวังห่อนเด้อค่ะเด้อ
หอมห่วยเธอ
หัวเอ้ย แกงเห็ดขอนค่ะพี่น้องเห็ดขอนขาว โอ้ยมาสิทำมา
แซ่บ
แซ่บปะ แซ่บเลยวันนี้เรากินอาหารอันนี้เด้
ไปห้อง
มาอาหารบ้านเฮาเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาแกงเห็ดหอมห่วยๆพี่น้องโอ้ย อืม
สดน้ำโกโก้เลยเนาะ
อืม
มามามา
เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็ดขอน บ้านเฮา ผัวคอยกิน ได้แซ่บบ่
แซ่บครับ
หวานได้ละเพิ่น เห็ดขอนดอกพอดีแกงพี่น้อง ดอกงามๆพอดีแกงเลยเห็ดขอนเนี่ย เนาะ
มามา
หยานมูก็เห็นตอนดอกเห็ดขอน แซ่บอีหลีพี่น้องเหมือนแซ่บ เผ็ดหรอ
อ๋อ
เห็น ชาวฮาวลมเนาะ แห้งได้ละเพิ่น
งานในเมืองสดน้ำเนาะ
อืม จำหน้า
อืม
อือหือ
เออแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บเธอ
มีความสดๆเนาะ
ขอสดๆเนาะ ขาดอย่างหนึ่งเธอเอ้ย ผักติ๋ว
บะหมี่
มีผักติ๋ว
ถามป่าหรอป่าบามันยังพ่อนปง
มีผักติ๋วเหมาะเลย
ป่าบอลข่อยเคยซื้อไหม มันบ่ทันปงมันว่า ย่ำนี่มันเนี่ยมันร่นใบว่าแม่นบ่ มันสิอยู่ย่ำร่นใบ
ตัด ตัดแตก
โอ้ย กินเร็วบ่ได้พี่น้องฮ้อน <laughs> ต้องดอกให้ก่อนพี่น้อง แซ่บ
แซ่บ แล้วก็
แซ่บอะ แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บตัว อ่ะกินต่อ แอบไปเบิ่งลังกล่องนะ
ย่านบ่ได้เปิดกล่องเครื่องว่าง
ว่านี่ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ลุงป่านาอาเอ้ย
กินแล้ว
กินแล้ว เพิ่นย่างไปเบิ่งแม่ อ้าวเขาจะบ่ได้เปิดกล่องมาว่าเอา
ว่านมือกล่องไม่ได้เปิดกล่องพี่น้องว่าจะกินคลิปกินอันย่ำข้าวปุ้นว่าน
อืม เดี๋ยวยังวันนี้เอาใหม่
หัวขวานกันอยู่ โอ้ย ห่อนก็ห่อน
อืม
แซ่บก็แซ่บ
อืม
แซ่บหลาย กำน้ำ ให้ก็แซ่บใช่ปะ ใครอย่างเงี้ย ไม่ให้ว่าความมันเจ้าแซ่บกันเนาะ เดี๋ยวหารุ่นสงกรานต์จะได้กินแกงเห็ดขอนบ่ แต่พ้นโต๊ะก็จะได้เก็บได้พี่น้องเด้อ ได้เก็บเห็ดปวกเนาะดีนะเนาะ แซ่บ ข้าวเหนียวกับหอมหอมแกงเห็ดกับแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ สุดยอดเลย
สดแห้งไปบ่ได้หอน
ยอดแซ่บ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 อืม
งามงาม สดงาม แซ่บก็เขาสื่อถุงข้าวแกง
สมัคร สมัครคาแขกนะ
ว้าวคือเนี่ย
มันห่อนด้วย กลืนลึดเลย อืม จำเลย
ผักอีตู่หอมๆ เข้ากันที่ขนาด
อือหือ
เนาะ
เข้ากาก
ผักอีตู่พี่น้องหยิบผักอีตู่ใส่น้ำ มันยังเข้ากันหอม แซ่บ แซ่บหลาย
อืม
โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง
อืม กินบ่
พออิ่มแล้วเด้
อืมครับ
อิ่มแล้วพี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ที่สาวบอลไปที่นี่ก็นะคะอิ่มกันแล้วครับพี่น้องบ่เมื่อสิไปกินมื้อเช้าพุ่นละอุ่นกินมื้อเช้าได้อีกมื้อนึงจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกๆท่านด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณอีซี่เก่าอีซี่ใหม่น้ำจ้า สบายดีค่ะพอไม่คลิปหน้าได้อจ้าเด้อบ๊ายบายสบาย
สำบายดี